ทานี่มั่นอกมั่นใจเหลือเกินไม่รู้ว่าดุมาจากไหนนะครับการเตรียมตัวฟิตซ้อมต่อยหมัดแล้วก็ปล้ำในมาดูเพชรอรุณก็พยายามไล่แขนแล้วก็แทงสู้นะครับไม่ยอมเสียเปรียบเกมการชกก็ยังถือว่ายังคู่ขี้กันครับคู่นี้
นี่แหละครับไฟหาหรือโหดเลยครับถูกที่ถูกเวลาครับอ้าวขาซ้ายครับมาโดนแล้วทำท่าไม่ดีเหมือนกันนะครับเพชรอรุณขวางไว้อ้าวตีได้ไหมล็อกตีได้ไหมแหมมันใกล้เชือกครับกรรมการแยกมาสู้กันต่อกลางเวทีครับพี่บอล
โอ้โหนี่ครับมาในมาเริ่มยกนี้ครับมาเน้นในมากขึ้นโอ้โห แดงเพชรโทรทัศน์น้ำเงินเพชรอรุณ โอ้โหอ้าวนี่ครับมาเดี๋ยวต้องดูครับคู่นี้มาเลือดมายังโอ้แต่ว่าวงในโอ้ยศอก คนละศอกคนละศอก
อาวุธมวยนี่เหมือนกันเลยนะครับทั้งแข้งทั้งหมัดทั้งศอกวงไหนนี่ก็สู้กันเอาโอ้โหทำได้จะเดินเบียดได้ดีๆนะครับมาโดนเททิ้งไปอีกเพชรอรุณยังคงขยับเข้า